สวัสดีทาสแมวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอยู่กันใน Battle Cat นะครับ เมื่อ สอง วันที่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดใครได้ดูนะครับ น่าจะเห็นนะฮะว่าผมได้เติมแพ็คมาม่า เอ้ย แพ็ครันมาไปนะครับ เติมไปแล้วไม่ได้เลยนะฮะ Uber Rare ผ่านมา หนึ่ง วันนะครับ เมื่อวาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Uber Super Rare การันตีนะครับ เปิดแพ็คนี้ สิบเอ็ด อันได้แน่นอน หนึ่ง ตัว ไอ้วันก่อนหน้านั้นทำไมไม่มา ถามหน่อยเจ้ารันมา แต่ว่าไม่ได้มาแค่แพ็ครันมาการันตีอย่างเดียวนะครับ มาอีกแพ็คหนึ่งฮะ แพ็คนี้ครับ อ่า ชื่อแพ็คว่าอะไรนะ ออไมนะฮะ ออไมตี้นะครับ ออไมโตะนะฮะ แพ็คออไมเป็นเทพทั้งหมดเลยนะครับ น่าจะดีกว่าอันนี้ใช่ไหม <laughs> คิดว่าน่าจะแรงกว่า น่าจะดีกว่า เป็นแมวระดับเทพนะฮะ มีทั้งหมด แปดเก้า ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มี rare ธรรมดาอีก ผมว่าถ้าเกิดเราเปิดเราเปิดแพ็คนี้ดีไหม สีทองล้วนๆเลยอะ มีแต่ทองทั้งนั้น การันตีเหมือนกันนะฮะแพ็คนี้ สิบ ตัวแถมหนึ่ง การันตี Uber Super Rare หนึ่งตัว อาจจะมากกว่านั้น อ้าวแล้วผมซื้ออันนี้มาด้วย แพลตินัมแคปซูล คือมันมีโปรโมชั่นมา พอมันมาแล้วมันมาถี่กันมากเลยนะ สิบเอ็ด อันแถมหนึ่ง มา จัดไป ขอสักสองตัวได้ไหม ชดเชยครั้งที่แล้ว โอ้ มาอีกแล้ว จูเลียต ขนมปังปิ้ง <laughs> เครื่องปิ้งขนมปัง รุ่นแมว โอ้โห หน้าตาเดิมๆมาอีกแล้วอ่ะ นาย อะไรหุ่นยนต์ หุ่นยนต์แมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Uber Super Rare ทำไมไม่มา การ์เดนเนอร์มีแล้ว โอ้โห จูเลียต เห็นแล้วเครียดอีกแล้ว เฮ้ย สามตัวสี่ตัวแล้วนะ จูเลียตเนี่ย โอ้ ทำไมมันต้องตัวเดิม ยกน้ำหนักก็มีแล้ว เดี๋ยวก่อน Uber Super Rare ไปไหน Uber Super Rare เอ้ย โอ้ อลังการมาก Empress Kronos นะฮะ มาอย่างอลัง โอ้ เทพซุดก็มีนะครับ Thunder God ซุด อันนี้น่าจะดีที่สุดใช่ไหม เฮ้ย มันยังการันตีได้อีกใช่ไหมเนี่ย ถ้าเปิดอีกอันนึงก็คือการันตีอีก แล้วก็ได้อีกหนึ่งล้านด้วย ตั๋ว Platinum Capsule นะครับ เป็น Uber ทั้งหมด แต่ว่าไม่ได้การันตีว่าเป็นแพ็คไหนนะฮะ ขอแบบตัวดีๆหน่อย เทพแมว ตัวไหนก็ได้ มีแล้ว เฮ้ย แต่ว่าตัวนี้สีดำ เอ้า คนละตัวจริงด้วย อัปเกรด เทพโครนอสก่อนแล้วกัน เลเวลสิบไปเลย อ่ะฮะ กลายเป็นสีทองฮะ อัพได้อีก แต่ไว้ก่อน แบ่งตัวอื่นบ้าง โอ้เหลือแค่แสนเดียวเหรอ นี่ อ่ะ มาคู่กันเลยเมียวซิกเกอร์นะครับ กับ วาเลียนนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมไปสู้กับด่านที่เป็นซอมบี้ก่อน ถ้ายังจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้ซอมบี้ เราสู้ไม่ไหวนะฮะ วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง ผมเลือกทีมที่สู้กับซอมบี้มา ปนๆกันกับตัวใหม่นะฮะ มาลองสู้ดูวันนี้ มาเลยเจ้าซอมบี้ มีเวลาให้อัพแป๊บหนึ่ง ตัวเล็กมาก่อน อ่ะฮะ ซอมบี้มันมุดดินได้นะครับ โผล่มาด้านหลังได้ เพราะฉะนั้นต้องปิดให้ดี มุดมาแล้ว มาด้านไหน มาตรงไหน มาตรงไหน ยังไม่ขึ้นมา ยังไม่ขึ้นมาแฮะ ตัวนี้ไปก่อน นี่มาแล้ว ตลบหลังนะฮะ ข้างหน้าก็ตีฐานไป มาแค่ตัวเดียวเองเหรอ ตีไปข้างหน้า ตีไป โอเค sniper มา ตัวนี้มา มาสองตัวแล้ว ไปแล้วหนึ่งฮะ เรียบร้อย หน่วยสู้ซอมบี้ เหมือนเสียงมัน เสียงตัวไหนเนี่ย เสียงตัวเลื่อยใช่ไหม อย่างดัง เออ สองตัวเรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง เป็นไง หน่วยสู้ซอมบี้ เราไม่แพ้แล้วคราวนี้ ไหวอยู่ ไหวอยู่ เออ ยิงไป เออ มาเหอะ ซอมบี้ มาเหอะ ตีตี้ก็สู้ซอมบี้ได้นะครับ สาวน้อยตัวเล็กนิดเดียว ตัวปกติเริ่มมาแล้ว นี่ เป็นไง ไหวไหม ไหวไหม โอ้โห แสงสว่าง เอฟเฟกต์อลังการมาก เออ เป็นไง ข้างหน้าไปหมดแล้วเหรอ เฮ้ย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  บังแมวทุกตัวนะฮะ มาแบบยิ่งใหญ่ จัดเต็มมาก เออ เฮ้ย เริ่มมาเยอะขึ้น เริ่มมาเยอะขึ้น ยิงไปก่อน เออ เผยวาร์ปมาตัวนี้ โอ้โห ท่านเทพ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่ม เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว มาเร็ว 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 ด่วนด่วน อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค โอเค ได้อยู่ อ๋อ ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย ตีฐานไปนะตรงนี้ เอช พี เยอะจังเลย sniper มา มาถึงนี่แล้ว ตานไว้ อ่ะ ตัวนี้มา เหลือ สี่หมื่นแล้ว เอช พี บ้านเขา สู้เขา เดี๋ยวรอท่านเทพมา เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังหลุดมา ข้างหลัง ข้างหลัง หลุดมาถึงนี่แล้ว เฮ้ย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  เออผลักไปผลักไป โอ้โหมาหลายตัวเลย ตีไป ตีไป เอาอ๋อชนะ <laughs> เสียงเป็นอะไรเนี่ย เรียบร้อยโอ้ยได้สิบอาหารแมวเลยเหรอ ดีแฮะ เกมแหลกๆแฮะวันนี้ เรามาสู้ที่รันมากันต่อนะครับ อันนี้ Showdown part two ครั้งที่แล้วติดอยู่ในอีกด่านหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ คือถ้าเกิดเคลียร์ได้มันน่าจะมีตัวละครให้อีกใช่ไหม ไม่เห็นมีรันมามาเลย นี่ไงมาแล้ว มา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  บุกไปเลย โห โดน stun ถอยหลังมาเพียบเลยอะ โดนผลักมาตลอดเลยฮะ ต้านกลับไป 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 เออ เป็นไง ทันเทพมาแล้ว อือฮึ เออ ไปแล้วรันมา เทพโครนอสมา โอ้โห ไม่ทันได้ออกลง ไปซะก่อนเรียบร้อย อ่ะ พอสู้ได้แล้วฮะ กลุ่มนี้ option อย่างเยอะ มาเป็นคันรถ เออ damage เป็นไง freeze ศัตรูได้นะฮะ เรียบร้อย โอ้ย ได้นิดเดียวเอง แคตตามิน A บวกสามอัน ครั้งที่แล้วน่าจะอันนี้ใช่ไหม Dirty Trick นะครับ ใช้หนึ่งร้อย Energy เลย อ่ะ เซตเมื่อกี้มาลองดู ไหวไหม มา ด่านนี้แหละที่ไม่ผ่าน ต้านไว้ ต้านไว้ ฟาร์มแมวแป๊บ โอเค อัปเกรดเลเวลสี่ ผลักไป ผลักไป มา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 ให้หมด มาให้หมด อ่ะ หมดตัวนี้น่าจะมา รอบนี้น่าจะมาแล้ว บ้านรันมา เลเวลแปดไปเลย นี่ไงมาแล้ว ไม่ต้องห่วง เรามาเยอะรอบนี้ สู้เขา สู้เขา มาแค่ตัวเดียวนะเนี่ย ผลักไป ผลักไป ผลักกลับไป อืม โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โดนผลักกลับมาถึงที่ โอ้โห ไม่ไหวครับ เจ้ามูสโจมตีได้กว้างมากนะครับ แล้วก็สามารถสาบซอมบี้กับเอเลี่ยนได้นะครับ หยุดซอมบี้ได้ สีดำเหลือตัวเดียว สีดำเหลือตัวเดียว ไหวไหม โอ้โห บินไปหมดแล้วฮะ เหลือท่านเทพตัวเดียว ที่เหลือรอ cooldown อยู่ ไหวไหมเนี่ย ออกมาเร็ว ออกมาให้หมด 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 ไม่มีสีดำแล้ว อ่ะฮะ โอ้ cooldown นานมากเลย จัดการเจ้ามุส จัดการเจ้ามุสมาแล้วครับสีดำ โอ้โห อืม เออ ตานไว้ ตานไว้ ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด ฮะ ออกมา ออกมา ผลักไป ผลักไป สวย อ้าว ไปแล้วออมุส เรียบร้อย เฮ้ย ถือว่าใช้ได้รอบนี้ ท่านโครนอส รับมือคนเดียว โอ้ย กว่าจะผ่านได้ด่านนี้ มีตัวใหญ่อีกไหม ตัวอื่นมีอีกไหม เป็นไงเรียบร้อย กว่าจะผ่านได้ ใช้ option เยอะมาก ได้อาหารแมว สามสิบ นะฮะ แล้วก็อ๋อหนึ่ง leadership ด้วย เอาไว้ cooldown energy นะครับ ไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ แมวไปหาสมบัติเนี่ย ได้แค่สองอาหารแมว เอ็กซ์ พี สองพัน กว่า หก ชั่วโมงนะฮะ อันนี้อาหารแมวอีกกระป๋องหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ